พีรพัฒน์วัฒนเศรษฐศิริ
ก็รู้เลย พิรพัฒน์ครับผม
โอ้ยผม
<laughs> พิรพัฒน์ครับผม
ผมเขียนผิดจริงๆผมจะเขียนสระอี
ไม่ต้องเลย
เอ้ยผมเขียนผิดจริงๆผมอ่านพีเอาอะไรมาพีพีเอาอะไรมาพี
แต่ ตะกี้อ่านออกเสียงเป็นพีแล้วนะ โอเค โอเคไม่เอาแล้วห้ามไม่ โชว์เขาไปแล้ว
คุณคิดว่าคุณเขียนถูกเหรอ เอาแค่นี้ก่อน
<laughs> อ่าถูกไหม
ผิด
<laughs> อ่าผิดยังไงอันไหนอ่าแน่ นามสกุลอ่ะผิด
ใช่
วงราชเขียนไง
คุณผิดตั้งแต่ชื่อแล้วล่ะที่จริงอะ
ถามจริง
เราเล่นเล่น เนี่ยจริงๆอะผมจะเขียนพีแต่
อย่าเพิ่งแก้ให้ก่อน อ๋อดอชดะโอ้โหเราเรือกำลังไปอี โอเคครับเป็นอย่างนี้ฮะ
จริงๆผมผิดแค่สระตัวเดียวเองนะ
ถือว่าผิด <laughs> ถือว่าผิดครับ
เอ้ยจริงผมว่าผมทำไมผมจำได้ว่าผมเคยตอนแรกผมจำได้ว่าผมเขียนพีรพัฒน์แล้วเหมือน
ใครบอกผิดน่ะเหรอ
เออแกบอกฉันผิดว่าพี
ฉันไม่ได้บอกฉันจะบอกชื่อคนอื่นผิดได้ยังไง
ผม จริงๆอะผมจำอ่ะผมฟังผิดเองแหละอ่ะผมจำ แล้วเดี๋ยวผมเออเออนั่นแหละผิดก็ได้ครับครับคำถามต่อไปเลยฮะ
<laughs> แล้วเขามั่นใจมากเลยนะ
เฮ้ยผมมั่นใจมากว่าเป็นพีเพราะว่าเหมือนผมตอนแรกผมเขียนพีแล้วเหมือนมีคนว่าผมเออแต่ช่างมัน
อ๋อเหรอ อ่าโอเค